Copy that.
ถ้ากูเล่นอีเลดอ่า
อ่าได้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 ไม่ใช่ปัญหา
เฮ้ยเพื่อนเล่นแก๊สนี่ว่ะจัดไป
Target spotted.
แต่ถ้าถ้ากูเล่นอีเลดเก่งตัวเฮียอะไรก็เก่งได้เว้ย เพราะตัวมัน skill หนี
อืม
โอ้ปืนหน้าเต็มเลย แต่ skill ก็ได้
เจ็บ
น้องหนึ่ง เลือดกูก็จะหมด
Need to recharge my shield.
อู้มึงระเบิดยัดอะไรงั้นเลยล่ะ
เฮ้ย
ปั๊มยาอยู่
Healing up. Eyes are open though.
เออให้เพื่อนเอาแก๊สดักไว้ก่อน สับเกาะได้ปะวะขี้เกียจปั๊มวะ
อืม เอาเหี้ย โดนมึงมั้ย
ไม่โดนไม่โดนปั๊ม ยาอยู่
Patching myself up.
วอดวอด
กูเล่นอยู่ เฮ้ยข้างล่างมาซัดกันปะวะอ้าวไอปอนโดนอีก วิ่งมาวิ่งมาอย่าไปแลกกับมันมาก
ก็แตกก็แตก
กูอยู่ข้างหลัง โอ้เจ็บมากเลยนะ
มาดึงกู
เพื่อนดึงไหมวิ่งข้างไหนแล้วปะเฮ้ยดึงได้ดึงได้
Reloading.
กูดูฮะเพื่อนดึงดิเพื่อนดึงยัง
ไม่ดึงก็โดดลงไปล่างแล้ว
เหี้ยเพื่อนไม่ดึงอีก กูกลัวมันกลับมาไงฟัง เสียงกูด้วย
One second, we got this.
อีเลดมันเป็นไง ยาเยอะป่ะมึงอะ
ไม่มีเลย
ตรงเพื่อนมีถังถังแก๊สไว้ มากูมีกงจักรและไอสัตว์ ตรงนี้ตรงนี้ เชี่ยมัน แล้วกระจายมันสองอัน อุ้ยเชี่ยใจเย็นกูหยอกเล่น
I need shields.
เอ้า
เฮ้ยกงจักรปักตัวไอ้เหี้ย
เพื่อนลงยัดละกูไปยัดกับเพื่อนละ
กูเนี่ยยัดไม่ใช่เพื่อนเลยกูยัด นัดเดียว น็อก ซ้ำคำมีใครตามกูเลยเหรอวะ
Reloading.
มาอยู่
ข้างล่างข้างล่างน็อกตัวหนึ่ง มันดึงยังวะ
นี่นี่นี่
เอาหมดเหรอ เอาไหมเอายาวแล้วไหมกูตอบให้เพียบเลย
Patching myself up.
เฮ้ยปาระเบิดมาซ้าย
เดี๋ยว
ก่อแตกน็อกหนึ่ง โอ้โหหลังเข้า น็อกสองตัวอยู่นี่อยู่นี่ซ้ายซ้ายซ้ายก่อเกือบแตกสวยหมด
หน้า
yellow เฮียเดือดจังวะไอสัตว์
ไม่มีแบตเตอรี่ว่ะ
เอาเอามากูแบ่งให้ อ่าอ่ะกูให้อันนี้อันหนึ่ง
แบตเตอรี่อะคือถังใหญ่
ก็นั่นนะ
น้ำถังร้อยถังร้อยเหี้ยอะไร
ไหปลาร้ากูพกแปดอะ
ไปเหอะไปเหอะ
วงไกลปะวะ
ไกลอยู่นะ
เปิดไว้ให้เพื่อนได้ปะเนี่ย เปิดไว้ดีกว่าเพื่อนมันไกล
อืมเปิดทิ้งไว้เปิดทิ้งไว้
Placing a portal.
กินข้างล่างนี่ก็มีรถคันไม่ใช่เหรอ
Set the portal.
วงไกลมากนะต้องวิ่งยาวเลย ตามกูหน่อยตามกูหน่อย
นี่นี่
มาแล้วเหรอลงมาแล้วเหรอ
เพื่อนวิ่งออกไปแล้ว
โอเค มาเล่นกันอยู่อะ
เพื่อนใส่เลย
หลังหินหลังหิน ข้างบนมันหลอยอะ
อุ้ย วิงแมนวิงแมนวิงแมน
ตรงไหน
กล่องข้างบน
ไม่ว่างวะต้องเล่นวะเราต้องเล่นข้างล่างให้ให้ชนะข้างบนยิงฟรีนะเว้ย
มึงต้องวิ่ง
ไปเข้าไปข้างใน อ้าวเพื่อนล้มไอ้เหี้ย อ๋อ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่